คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อแบ่งปันประสบการณ์จากเด็กหัวโปกที่ไม่เคยแข่งเกมมาก่อน ไม่มีเจตนาร้ายแต่อย่างใด หากทำอะไรไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ การแข่งขัน Apex Legends Plus Season สอง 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 ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนผมไปเจอการแข่งนี้มาจากไหนอะนะ มันเห็นเป็นการแข่งไม่ใหญ่มาก เลยนึกจะเข้าไปแข่งกันแบบสนุกสนุกนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ตี้ก็เพิ่งจะครบกันอยู่ด้วย เลยลองดูกันสักตั้งไม่เห็นเป็นไร เป็นประสบการณ์นะเนอะ แล้วก็แน่นอนครับ ด่านแรกที่พวกเราต้องเจอก็คือ การแข่งเข้ารอบคัดเลือกนั่นเอง ซึ่งในการแข่งเข้ารอบคัดเลือกนี้เราก็ได้อยู่กันในสายดีนะครับ ในนามของ อาร์ จี ทรี บี Rush B-Boy ครับผม พอประกาศสายออกมาแบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราได้เห็นชื่อของคู่แข่งของเรานั่นเอง ในเกม Apex Legends เนี่ยนะ มันเป็นเกมที่วัดกันว่าใครจะเป็นนักล่าที่เก่งที่สุด และแน่นอน ผู้ล่าที่ดีย่อมรู้จักเหยื่อของเขาเป็นอย่างดี ผมจึงต้องศึกษาหาข้อมูลของทีมคู่แข่งของพวกผมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อชัยชนะของทีมของผมนั่นเอง และจากการศึกษาของผม มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า กูไม่ใช่ผู้ล่า กูเป็นเหยื่อนี่หว่า โห พวกเล่นยก master กันมาทั้งตี้เลย บางคน stream กันใน Twitch ก็ไปแอบดูนะ โห ยิงกันคมเจ็ด บางคนไม่พอมีดีกรีเป็นนักกีฬา E-Sport อีก oh my god พวกกูจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย พวกมึงอยากรู้ line-up ทีมกูป่ะ พวกมึงอยากรู้ line-up ทีมกูป่ะ line-up กูมีเด็กเห่อคอมใหม่ที่เพิ่งได้คอมลื่นๆมาเลยอยากจะเล่น เอฟ พี เอส สักเกม ก็เลยเพิ่งกลับมาเล่น Apex ในซีซั่นนี้ กับเพื่อนกูที่กูเพิ่งชวนมาได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน และกูที่เล่นแต่เกมปลูกผักกับยิงปลาเนี่ยนะจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ ตายตายตายยังไงก็ตาย ถ้าใครหวังว่าจะมาดูคลิปนี้เพื่อที่จะเห็นพวกกูยิงกันมันๆบวกกันไม่พักนะไอ้สัตว์มึงปิดคลิปเดี๋ยวนี้เลยปิดเดี๋ยวนี้เลยมันไม่มีมันยังไงกูก็ตายตาย
มึงคิดว่าเราจะเข้ารอบไหม
ตอนค่อยด้วย
ไม่คิด เอาตรงๆไม่คิดว่าจะเข้ารอบ เพราะแม่งน่า
สนุกสนุก
น่ากลัวทุกคน เออแต่สนุกสนุกมา
มึงไปเช็คแบบสิบหกทีมมามึงเช็คทุกคนเลย
ฮะ เกือบทุกคน
สิบหกทีม
เกือบทุกคนกูบอกเลยไม่
แบบทุกคนเลยไอ้เหี้ยขยันจังวะ
ก็กู กูแบบศึกษา นี่ไง โนเอลซังเนี่ย
เมื่อคืนเมื่อคืนได้นอนไหมเนี่ย
นอน
สิบสามทีเอาที่ห้าที่ห้า
จัดไป
ใจเย็นใจร่มใจร่มใจร่มไม่คนใจร่มใจร่มมือกูเลย
ไม่ไม่มึงมึง มึงอะสติหลุดสุดแล้ว
ค่อยๆชาร์จนะค่อยๆชาร์จ
มึงอะสติหลุดสุดแล้ว
ค่อยๆชาร์จ ที่ยังไม่เคยเล่นครั้งแรก
Welcome to King Canyon ทุกคน
ว่า
ลงไหนลงไหนลงไหน
ลงไหนเหรอ
เอางี้เอางี้เราถ้าวงยังไม่บีบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง move ค่อยๆค่อยๆเดินไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนยิงฟรี
ค่อยๆมูฟค่อยๆมูฟ
เอาเรา move move ด้วยกัน
แล้วก็ ไปไหนไปกันไปไหนไปด้วยกัน
อ่าได้ ถ้าเราจะตายเราก็ตาย <laughs> โอ้ย
เหี้ยแมปเหี้ยอะไร
ลงไหนดีวะ King Canyon โรงงานคอติกปะล่ะ
น่าโดนสัตว์
Set down here.
ได้
Indubitably. Time we bring the wrath.
เฮ้ยมืออย่าสั่นนี้อ่ะ
มือสั่นเลยเหรอ
มือมืออย่าสั่นอย่าอย่า
ไอ้เหี้ย
มีไอ้เหี้ยเมืองเดียวกันเลย
สัตว์เอ้ย นี่คือบททดสอบแรกอย่างนั้นเหรอ
เอามีว่ะ
เอาแล้วไงครับพี่น้อง
พ่อมึงอ่ะ
หนีไหมหนีไหม หรือบวก
<laughs> หนี ไปแล้ว
หนีหรือบวกไอ้เหี้ยกูมานี่นะ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่พีคิวที่กูรู้จักนี่หว่าไอ้สัส
ไอ้เหี้ยปั่นที่พอ
ปกปกติเอ้ยเนี่ยหยิบได้สองปืนเนี่ยมึงจะเอาอะไรมากเข้าเลย ไอ้เหี้ยนี่หนีไหมหนีไหม
มันปั่นชาติ
หนีลืมบวก
กูไม่รู้ว่าไม่เก่งขนาดไหนไอ้เหี้ย กูมีปืนด้วย
เนี่ยดูดิเรา
มันพีเดเตอร์
เรากำลังสั่นกลัวกันอยู่ช่วยด้วย
เอ้ยโฟกัสโฟกัสสบาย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 ลมๆเลย
โฟกัสโฟกัสใจเย็นใจเย็นสบาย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 
One minute and the ring closes.
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เนี่ยกูเพิ่งคุยกับไอ้เพชรเลยว่ากูอยากได้ energy การแข่งแบบเนี้ยแบบมันๆไอ้เหี้ย
เหี้ย
เนี่ยไม่มีปืนกลเลย
เอา อาร์ สามสิบ กูไปเล่นไหม
เอาปืนกูไปเอาเอา Flatline ปะ
เอาปืนเอาปืนกูไป
เอา
เอา Flatline ปะ
เอาเอาเอาอาสามศูนย์นี่มา
โอเค
เพชรกูมูมาแล้วนะ
move นะทุกคน move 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 ค่อยๆ move ค่อยๆ move
เฮ้ยมีคนเปิด
ชิปหาย เอาเลยเหรอ
เฮียไม่มีปืนวะ
ไม่มีปืนเหรอ ถ้าไม่มีปืน
มึงมา Flatline กู
ถ้าไม่มีปืนถอยมาถอยมาเล่น
มี
ที่อื่นก่อน
Let us go there.
มี จีเจ็ดอะ
เออ
จี เจ็ดกับมาทีฟอะ
เฮ้ยตรงนั้นดีตรงนั้นดีตรงนั้นดี
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ของม่วง
นี่นี่นี่ flatline
เจอเจอปืนกลอะไรก็ได้
Flatline here.
เดี๋ยวเปิด shop ให้
flatline flatline
สวย มีอาสามปะ
อาสามไม่มี
ไม่มีว่ะ
จะเอา อา สาม แลกกับ flatline ปะล่ะ
ไม่เป็นไรกูใช้ได้
first blood แล้ว
เปิดบัตรว่ะ
เข้านี่ไหม
I say we go there.
เฮ้ยเราสแกน
เชี่ยโดนสแกนเมืองข้างหน้าเลย แม่งบุกแน่
พร้อมไหมอ่ะ
แม่ถ้าถ้าไปตรงนั้นก็จะไปหามัน
ต่อกลุ่ม
กูสแกนสู้ปะล่ะกูสแกนสู้ปะล่ะ
เอาดิ
สแกน
ไม่กู
ดู map ครับ
ไม่กูได้ยินเสียงชิดวะ
Our enemies have been found.
ไม่มีหลอนเฮีย
นี่กำลังบวก
Looking
มีตรงนั้นหนึ่ง
if you wish to see.
มาเล่นนี่ไหม
หรือเราเราไปเอาแต้มคิวจากเสือกไหมเออค่อยๆไปก็ได้
ไปเดี๋ยว
เฮียไป
Let us explore there.
ใจเย็นใจเย็น
ไม่อยากได้ scope อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าบวกกัน
ได้ เสือป่ะ
Enemy in view.
เสือก
Over there.
ขออนุญาตเสือกนะครับ
มาละชิด
อีแบ็กอีแบ็ก แต่ไม่น่ามาทางเรา
Rival spotted.
ห้องไว้ท็อปห้า
เฮ้ยมาทางเราไอ้เหี้ย
Opponent over there.
หาที่เล่น
กี่ตัว
มานี่สามตัวสามตัว
Let us explore there.
ครบ เอ๊ะมันเปิดอันติบวกเหรอหรือมันเหี้ยอะไรอะ
ไม่รู้
หรือมันเคลียร์สนาม โอ้โอ้โอ้ กูโดนเล็งแล้วเพื่อนกูโดนเล็งแล้วกูโดนเล็งแล้ว
มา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 
ได้ยังไง
เล็งจากที่เสียที่เก่า ตรงเนี้ย
The target is spotted over there.
ต้องเข้าวงเข้าวงเข้าวง
เข้าวงเข้าวงเข้าวง เข้าวงหาที่เล่น
อีแบ็กมาอีแบ็กมาสามตัวอยู่ข้างหน้าเราตรงหน้าวงเลยมาแล้ว คิวอยู่ปะ
อยู่
โอเค
อยู่หน้าอยู่หน้า
อยู่หน้าเลย
ไปนู่นละ
ถ้าจะเข้าก็ต้องผ่านมันอะถ้าจะเข้าก็
วงมาดิ
มันวิ่งไปนู่นมันวิ่งไปนู่น
ต้องผ่านมัน มันไม่เห็นเราหรอวะ
อ้อมไหมอ้อมไหม
ไม่อ้อม
อ้อมไหม
เชี่ยเราแม่งแรดจัดเลยว่ะ
จะไปกลัวเลยวะ
ปืนยังไม่ปลดล็อก
ปืนปลดล็อกไปตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยนี่แปดตีแล้วไอ้สัตว์เรายังไม่ทันทำเหี้ย
เจ็ดแล้ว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 
เรายังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยเอาเลยปะล่ะ
เจ็ดแล้วมึง
มาตรงนี้ปะล่ะกูว่ามีคน
ใช่
เหี้ยเหลือหกตียังไม่เจอใครเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเล่น <laughs> เล่นเกมมาตื่นเต้นกันอย่างเดียวไม่เจอใครเลยสัตว์
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละแมนแม็กกี้ไอ้สัตว์
เฮ้ย
อยู่นู่นอยู่ฝั่งนู้น
เย็ดแม่ยิงโคตรคม
หาบ้านหาบ้านหาบ้านถ้ามันยิงคมหาบ้านหากำบังหากำบังหลบ
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วคิวมาแล้ว ชิบหายโดนไอ้นี่ก่อน อยู่ในบ้านนี้ แมนแม็กกี้เปิดอันติ ชิบหาย อ่า แตกแล้วเหรอเพื่อน
ไม่จะน็อกหนึ่งว่ะ โอ้ย ไม่จะน็อกหนึ่งแล้วเมื่อกี้ ที่หกว่ะ เพชรหนีไปเพชรหนีไป
เพชรหนีไปเพชรหนีไปเพชรหนีไป
มันที่
จับได้
อ้า
เออ
ที่หกว่ะเยอะ ได้คิว
ไม่ไม่
ที่หกนี่กี่แต้มวะ
ไม่กูไม่ได้ damage ด้วยซ้ำ อ๋อได้อยู่สิบสามไอ้เหี้ย ฝันเหี้ยเลย ก็นั่นแหละครับเกมแรกของพวกเรา ได้ที่หกอืมเอาไปสามแต้ม ไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่า
เอ้าใบอีกหนึ่งตี้เหรอวะเนี่ย เมื่อกี้สามหกรอบนี้สามสาม
อ้าวไปอีกหนึ่งตี้อะ ตัดภาพมาที่อีกหนึ่งตี้ที่หายไป
โอ้ยเหี้ยโดนลุม เอามาเอามามามาให้ลุมเดี๋ยวให้ลุมไปน้อง
เออ เฮ้ยกูบอกกูใส่ปืนอยู่ไอ้สัส เออ กีฬามันมันไปแล้วไปไปดูแล้วจำได้ไปดู
กูเจอละกูเจอละ
จำได้ไปดู ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน จับกล้อง
ยิงหัวด้วย
โบ๊ะเข้าไปเต็มหัว มัวแต่ฝึกซ้อมกันเนี่ยตกเครื่องเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยโดดไปแล้วจริง
โดดไปแล้ว
ไม่ไม่มันบอกโดดสองทุ่มยี่สิบเก้าก็นึกว่าเปิดห้องทุ่มยี่สิบเก้าไง
เอามันมาตั้งแต่สองทุ่มยี่สิบเออเราไม่ได้เช็คกันเรามัวแต่ซ้อมกันเนี่ย
ไม่ได้เช็ค เออ โอ้ยเหี้ยโดดสองไม่โดดสัตว์เอ้ย
นี่ไงเห็นไหมสิงสนามซ้อมไอ้พวกนี้
หายไป
เรียบร้อย
หายไปทีมหนึ่งก็คือทีมเรานี่แหละ
หน้าใครหน้าชะมัดเกมแรกก็ไม่ทำอะไรเลยเกมสองก็ไม่ได้เล่น อ่ะสุดท้ายแล้วเกมสามรีบๆจบๆมันไปไปไป เรียนรู้จากความผิดพลาดเข้าห้องก่อนเลยสัตว์
เอาตีแรกเลยไอ้สัตว์
เออ
ใจร่มๆทุกคนใจร่ม
ใจร่มๆใจร่มๆถึงเราจะตกเครื่องมาเกมหนึ่งแต่เราไม่เป็นไรมาทุกคนกอดคอล้อมวงล้อมวงกอดคอกอดคอ
เพื่อโมโม่เพื่อโมโม่
ถึงเราจะ
เราทำได้เพื่อน
เพื่อ ไม่เพื่อซุกี้เท่าแก่น้อย
อ่ะสามสองหนึ่งพร้อมกันเท่าแก่น้อย
แก่น้อย
เนี่ยตบหลังกันด้วยตบหลังกันด้วยดีมากดีมากทุกคนไป
ตีแรกออก
คุย
โอ้โห
มา กูกูไม่คิดอะไรแล้ว
บอลใส่ปะล่ะถ้าไม่คิดอะไรบอลใส่ปะล่ะ
บอนไซ กูไม่คิดอะไรแล้วกูบอนไซโดนเลย
ไปบอลใส่
Land there.
ไปเด็ก
ไปดิ
อ้าวไม่น่าทันแล้วนะ
Eyes on the prize.
เช็ดแม่
กูหาบอนไซอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ซ้ายมือ
บอลใส่เยอะ
กูไม่ทันกูไม่ทัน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 
ลิงต่อยมวยปะล่ะ
เออเออ
นู่น
Let us go there.
ไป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  ไปไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
บอนไซ
นั่นไม่ใช่ลิงต่อยมวยไอ้สัตว์ลิงต่อยมวยมัน rework ออกไปแล้วนี่หว่า ไม่ยิงกันแล้วว่ะบอนไซ
เราเน้นอันดับเผื่อฟุกเข้ารอบไปเฮีย
เชี่ยยังจะหวังอีกเหรอ
มีใครเล่นอะไรวะ
อยู่ไหนกันครับ
อ่ากู
Extended light mag here. Dibs.
รีบ
Level three.
ไอ้เหี้ยนี่มันบ้านเดิมนี่หว่าทำไมกูวกเข้าบ้านเดิมวะเนี่ยใช่ไหม
โลกก่อนนุ
โลกโลกกูเดินเป็นวงกลมเมีย <laughs> ช่วยด้วย กูหยิบของไม่โดนด้วยซ้ำ
Got some materials for us. Take some.
มาเปิดจอบให้
Meet
ไปแล้วกันเปิด shop ตรงไอเพชรไอตรงตรงแถวไอคิวน่าจะคุ้มกว่านะ
คิว คิวอยู่ไหนวะ
กลับเข้าไปข้างในเปิด shop เปิด shop เร็ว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 ต้อง move แล้วต้อง move แล้ว
เปิดในบ้านเปิดในบ้าน
เขาเขาคิวกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไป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 
พร้อม
ไม่เคยพร้อมกว่านี้มาก่อน
ไม่เคยพร้อมขนาดนี้มาก่อนแปด ตี้
Extended light mag here.
เฮียถ้าเราแข่งเกมต่อเรามีสิทธิ์เข้ารอบเนี่ย
อ่าแต่เราไม่ได้แข่งนะแหละประเด็น
แต่เราไม่ได้
เออเสียใจนะ
Half the squad still draw their lips from
จิ๋วไอ้เหี้ยไว้เกมหน้าเดี๋ยวกูหารายการดีๆมาให้เพื่อนเสมอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ย
We have a new kill leader.
อ่าไม่รู้
มีคนสแกนเรา
แก
บอนไซ
สแกนบอลไซ
ไปปะ
ไปเอาโบกหรือว่าอะไร
บวกดิ
ไปดิ
ยังไงก็คือไม่อะไรอยู่แล้วเราเอาตาย
กูได้ยินเสียงคนขับรถ
มาแล้วไง ไอ้เหี้ย
Incompetent amateur there.
โอ้โห
What the fuck กูทำได้
ขอบคุณนะ
เหี้ยของโอ้ไอ้สัตว์
ไม่ได้โป
ไม่หมายถึงว่า pro player
เหี้ยกูล้มกูล้ม
ใช่ดิเหี้ย
เอฟโลไอ้เหี้ย
You're
เออโอ้ยเหี้ย ตีโดนล้าง
pro player สัตว์
ไปอ๋อไม่ใช่เหี้ยนี่ตี noelsang ไอ้สัส
ได้ไง
My God และนั่นก็เป็นทั้งหมดของการแข่งรอบคัดเลือกครับ ผมคงไม่ต้องสรุปคะแนนทีมผมให้พวกคุณฟังหรอกเนอะ ตกรอบดิรอฮีพวกคุณเห็นอะไรนั้นป่ะ เห็นอะไรป่ะ ตี้กูแตกภายในสามสิบวิสัตว์เก่งกันชิบหาย เห็นว่าในสายพวกผมเนี่ยเก่งกันขนาดนี้แล้วนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะในสายอื่นก็ยังมีคนที่เก่งกว่านี้อยู่อีกมากมายเลยทีเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยการแข่งในครั้งนี้ สนุกแน่นอน ผมเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนให้ไปลองดูการแข่งครั้งนี้ได้ใน Arena Plus Africa ที วี นะครับผม ลิงก์อยู่ใต้ description เลย ลองไปกดดูได้ ซึ่งในนั้นก็จะมีการแข่งอีกมากมายครับ ลองไปหาดูกันได้ ลองไปดู Apex ซีซั่นหนึ่งด้วยอย่างมันน่ะ ถึงจะตกรอบนะครับ แต่พวกเราก็ได้ประสบการณ์มากมาย สนุกมากจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ไว้อีกสามปีผมค่อยมาลงคลิปใหม่นะ <laughs>
บาย